ที่นี่
ศูนย์การแพทย์ เทศบาลเมืองลาดสวาย
ที่นี่อำเภอ
ลำลูกกา
จังหวัด
ปทุมธานี
เป็นสถานพยาบาลที่
ใกล้บ้านใกล้ใจ
บุคลากร
เยี่ยม
คนไข้
ยอด รวมกันเป็น ยอดเยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
นี่เป็นอีกหนึ่งการบริการนะครับที่ทางเทศบาลเมือง ลาดสวาย ดูแล สุขภาพของผู้มาใช้บริการด้านการเจ็บป่วย ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตของเทศบาลเมือง ลาดสวาย แล้วก็ คุณลุงขับแท็กซี่ใช่ไหม อ่ามาทำอะไรครับวันนี้ครับ
มาทีแรกหมอนัดมาถอนฟันนะแต่ว่าพอวันนี้ผม มีธุระจะต้องไปแต่เลยต้องเลื่อนครับผม
เลยได้ทำไหม
ยังไม่ได้ทำครับหมอเลื่อนไปวันที่สิบเจ็ดครับ
ทำไม มั่นใจแล้วตรงมาที่นี่ครับ
ผมก็คิดว่าที่นี่ก็มีหมอฟันที่ ที่ดีอยู่แล้วนะฮะ
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านด้วยครับแล้วผมก็อยู่ตรงนี้ห่างกันไม่ถึงสามกิโลฮะ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปดิ้นรนไปไหนแล้ว
ครับผม
นะ ศูนย์บริการการแพทย์อยู่ที่นี่แล้ว
ครับผมผมก็ยังบอกแม่บ้านเลยว่าถ้ามีอะไรไม่ต้องไปแล้วปทุมมาที่นี่ดีกว่า ใกล้บ้านไม่ต้องไป รอคิวเป็นวันๆชอบครับผม
เนาะ
ดีมากครับที่ บริการประชาชนอยู่ในในบริเวณนี้ได้ดีขนาดนี้ฮะ
แล้วอยู่ที่นี่มาหลายปียังครับ
มาอยู่ปีสี่สิบครับผม
โอ้ต้องสี่สิบนะครับโอ้ยก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับผม
การที่พี่น้องประชาชนนะครับ เลือกจะไปที่ไหนนะหัวใจก็คือผู้ให้บริการนั่นก็คือคุณหมอ คือแพทย์ ถ้าถ้าหมอบริการดีโอ้โหคนไข้ล้นนะ แต่ถ้า ถ้าหมอบริการไม่ดี กลายเป็นโรงพยาบาลร้างเลย แสดงว่าของเราดีสิครับ
ก็คือที่นี่นะในความเห็นผมเนี่ย
ครับ
คิดว่าทางทางทีมผู้บริหาร เทศบาลเมืองลาดสวายเนี่ย สร้างศูนย์การแพทย์ขึ้นมา เชื่อว่า เป็นแห่งแรกๆของประเทศนะที่สร้างแล้วทันสมัย
อ่า
ดูดี นะครับซึ่งซึ่งเป็นการให้โอกาสประชาชนในและนอกพื้นที่นะที่มาได้เนี่ย เข้าถึงแพทย์ถึงการรักษาเบื้องต้นได้สะดวกถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนไข้จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลอำเภอก็โรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลจังหวัดซึ่งไกลแล้วบางทีเป็น เจ็บป่วยเล็กน้อยฮะ ต้องไปรอคิวอย่างที่คุณลุงบอกแล้วบางที รอคิวได้ตรวจเสร็จนัดอีกเดือนหนึ่ง กว่าจะได้ทั้งทั้งที่ มีศูนย์การแพทย์ใกล้บ้านเนี่ย ก็สามารถแก้ปัญหาให้ คุณลุงคุณป้าเนี่ยได้ทันทีนะครับในเบื้องต้น นะครับ
นี่เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ท้องที่ท้องถิ่น
ใช่ครับผมว่า น่าจะเป็นตัวอย่างแรกๆของประเทศนะแล้วก็ดีด้วยผู้คนที่เจ็บป่วยนะอยากมาที่นี่ <laughs> นะครับแล้วก็ บุคคลบุคลากรที่นี่ก็มีจิตใจ พร้อมให้บริการนะเครื่องมือดีคนดี นะครับผมผมผมเนี่ย มาจากตัวเมืองปทุมนะ ก็มาทำงานเนี่ย <laughs> ครับ มาเห็นทีแรกๆแล้วก็เกิดความศรัทธาว่า ทางผู้บริหารเทศบาลเนี่ยมีมี มีเจตคติที่จะ ดูแลประชาชนในเขตที่เขารับผิดชอบจริงๆนะ ผมก็เลยมาทำ <laughs> ครับ
แล้วทำด้วยใจ
ครับ
เอาความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งแก้ไขให้เขา
ครับ ครับผมนายแพทย์มติ ดุรงฤทธิ์ชัยนะครับ เกษียณอายุราชการมา สามปีแล้วครับก็รับราชการเป็นศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลปทุมธานี แล้วมาเกษียณที่โรงพยาบาลธัญบุรี
อ๋อ
ครับก็ ช่วงที่มาอยู่โรงพยาบาลธัญบุรีก็ได้เห็นว่า ประชาชนเข้าถึงการบริการ ยาก ครับโดยเฉพาะ ระบบการส่งต่อเนี่ยจากธัญบุรีต้องไปถึงโรงพยาบาลปทุมไกลนั้นผมก็เลยไปสร้าง gatekeeper ที่โรงพยาบาลธัญบุรีในด้านศัลยกรรมที่คนไข้จะได้ไม่ต้องไปไกลจำนวนหนึ่งนะครับก็คงได้จำนวนหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ อ่าต้องถามว่าคุณลุงมากายภาพบำบัดที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะ
นะ อ่าแล้ว
เพราะอยู่ใกล้บ้านนะ
ใกล้บ้าน
ไปมาสะดวก
แล้วแล้วเมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่มีศูนย์การแพทย์เนี้ยคุณลุงไปที่ไหนครับ
ไปหานวดตามที่ตามที่เขา กายภาพอ่ะ
เนาะ
ก็เพิ่งจะมากายภาพเนี่ยเป็นตอนนั้นช่วงโควิดก็ไม่ได้ทำเลยใช่สะดวกขึ้นสะดวกรู้สึกว่าดีใกล้
เจ้าหน้า อืม
ไปมาก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีก็ถึง
เจ้าหน้าที่เป็นไงบ้างที่
อ่าดีอัธยาศัยดีใจดีพูดจาเพราะด้วย
อ่า ครับ
ให้บริการดี
ครับ อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลาดสวาย ของอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีการเลือกตั้งเพิ่งผ่านพ้นมาหมาดๆนะครับท่านก็ทิ้งคู่แข่งไป ถึงสอง สองเท่าตัวกว่านั่นแสดงว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้นะฮะ ยังคงศรัทธาในผลงานของท่าน
ครับ
อ่ายังถามท่านท่านนิดนึงว่าในเขตการปกครองของเทศบาลเมืองลาดสวายเนี่ย เรามีพี่น้องประชากรอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
ตอนนี้มีเจ็ดหมื่นสามพันเศษ ครับอันนี้ตามทะเบียนราษฎร์นะ
อืม อ่า
แฝงอีกประมาณใกล้เคียงกันเนี่ย ครับ
<laughs> เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องสุขลักษณะเรื่องเอ่อความเป็นอยู่เราต้องดูแลคน ประมาณนี้แสนกว่าคนนะเนาะ
ครับ
ให้ให้เขาพึงพอใจ
ครับ แสน
แล้วเห็นบอกว่าผลงานที่ ชัดเลย ก็การสร้างศูนย์การแพทย์ ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แนวคิดเกิดจากอะไรครับท่านนายก
ที่มาของการสร้างศูนย์การแพทย์เทศบาลเมืองลาดสวายเนี่ย เนื่องจาก ทุกวันนี้ที่เราไปโรงพยาบาลกันจะเห็นได้ชัดเลยว่า คนเต็มไปหมดทุกโรงพยาบาลนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
มีคนมารับบริการของโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย เยอะแน่นไปหมดนะครับ ก็เลย คิดดูว่าทำยังไงเราจะแบ่งเบาตรงนี้ ได้
อืม
พอดี เรามี เพื่อนท้องถิ่นด้วยกันนะคือนายกเทศมนตรี สังดันนะบึงยี่โถเนี่ย
อ่า
เทศบาลเมืองบึงยี่โถเนี่ย
อ่าครับ
เขาทำอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับ แล้วเราก็ เคยไปใช้บริการของเขา ก็คุยกับพี่น้องประชาชนก็รู้สึกว่าประชาชนเขาชอบใจ
อืม
เขาชอบใจตรงนี้ ของการบริการของ เมืองบึงยี่โถ ศูนย์การแพทย์ของเขาเนี่ยครับ ก็เลยมาปรึกษากับทางท่านปลัดว่าลาดสวายเราจะทำอย่างเขาบ้างนะ เพื่อที่คนที่เจ็บป่วยไม่มากนักเนี่ย ก็อยู่แค่ตรงเนี้ยตรงศูนย์การแพทย์เนี่ยไม่ต้องไปไปรอที่ เทศบาลรอที่โรงพยาบาลของ ของรัฐที่ คนมากเหลือเกินน่ะ
แต่ไกลด้วย
ไกลด้วย
อ่า
ถ้าใครไปโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย ตีที่ว่าต้องใช้เวลาทั้งวัน กว่าจะกลับบ้าน
อืม
กว่าจะรอรับยาเสร็จ
ครับ
กว่าจะเรียบร้อยเนี่ยก็คิดว่าเกือบหมดวันนะครับ
ใช่
มันระดับแค่ปฐมภูมิเนี่ยคนเจ็บป่วยที่ไม่มากจนเกินไปเนี่ย
ครับ
น่าจะอยู่ที่ศูนย์การแพทย์ของเรานี่
อืม
ครับ ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ เรามีนโยบายที่จะ ดูแลเขาบั้นปลายของชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุ ครับ แล้วก็คนที่เจ็บป่วยหนักที่เราไม่สามารถจะ รักษาได้เนี่ย เราทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
อ๋อ
แล้วก็โรงพยาบาลธัญญะ
ที่จะส่งตัวไปเงี้ยนะ
ครับที่จะส่งต่อเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ก็คือ ทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้เรียบร้อย ครับว่าถ้าอาการหนักนะ
อืม
ก็คือส่งต่อ
แต่ไม่มีแอดมิดไม่มีนอน
ไม่มีครับ
แล้วทีนี้พวกค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายพวกแพทย์บุคลากรที่เฉพาะทางอะไรเงี้ย
เฉพาะ ครับ
เทศบาลเราเป็นผู้จ่าย
ครับเราเป็นคนดูแลตรงนี้
อื
จ้างหมอจ้าง
ม
โดยเฉพาะ
อืม
หมอฟันเนี่ยตอนนี้ยังคิวยาวอยู่
โอ้
ก็ต้อง ศูนย์ศูนย์การแพทย์ศูนย์ที่สองเนี่ย
อืม
จะต้องเพิ่มตรงนี้ด้วย
ศูนย์ที่สองกำลังจะเกิดตามมา
นอกจาก ครับ
เออผมผมถามท่านนะนะว่า
ครับ
อย่างศูนย์การแพทย์เนี่ย ศูนย์หนึ่ง ต้องใช้งบผมว่าไม่ต่ำกว่า ร้อยล้าน
ครับ
ใช่ไหมแต่ท่านโชคดีที่ว่ามีคนบริจาคที่ให้
ครับ
แล้วก็เสียค่าอาคาร
ครับ
แล้วก็จ้างบุคลากรทางการแพทย์มามาดูแล
ครับ ครับ
ตรงนี้ แสดงว่าเอ่อเทศบาลเมืองของท่านเนี่ย พอจะมีงบประมาณในการมาบริหารจัดการได้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะคนคนเยอะภาษีก็เยอะ ภาษีส่วนใหญ่มาจากพวกอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ
ครับมีสองอย่างภาษีที่เราเก็บเองกับภาษีที่ รัฐบาลเก็บแล้วแล้วส่งมาให้เรา
อ๋อ เขาเขาส่งคืนมาให้เรา
ครับ ก็รวมแล้วอยู่ได้อยู่ที่ประมาณปีละ ปีละประมาณหกร้อยล้าน
อืม
ครับ
บริหารจัดการตรงนี้
ครับ
อ๋อ
ประมาณหกร้อยล้าน
แล้วที่ อ่าทีนี้ จากเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ไปอีกสี่ปีท่านก็เลยจะคิดทำอีกศูนย์หนึ่ง
ครับ
ศูนย์การแพทย์ ซึ่ง ท่านบอกว่าจะเป็นเรื่องเฉพาะทางแหละ
ครับ
อ่าทำไมมุ่งไปตรงนั้นครับ
คือทุกวันนี้เห็นคนที่เขา มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วต้องไปฟอกไต
ครับ
เยอะ
อ๋อ
ครับ อันนี้เราถ้าหากเรามีตรงนี้ แล้วรักษาให้เขาฟรีได้เนี่ย เพราะว่าคนเป็นอย่างเงี้ยเขาก็คงจะอยู่อีกไม่นาน ให้เขามีความสุขมีความสุขบั้นปลายชีวิตก็น่าจะดี
อืม
ครับมันก็
โรคไต
ครับ
หัวใจ
ครับหัวใจด้วยโรคไตอะไรพวกนี้ฮะ เกี่ยวกับเฉพาะทางอะไรเนี่ยครับน่าจะดี ก็
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดเพราะว่า
ครับ
ร่างมนุษย์มันต้องพึ่งร่างกายใช่ไหมถ้าร่างกายไม่ดีก็อย่างอื่นเข้าไปไม่เป็นแล้ว
ครับ ครับ
นะครับส่วน เรื่องอื่นๆที่นายกคิดไว้นอกจากศูนย์การแพทย์แล้วก็จะทำให้กับพี่น้องประมาณแสนกว่าคนตรงนี้นะฮะ
จากงานทะเบียนราษฎร์เราเนี่ย ตรวจสอบดูแล้วว่าเรามี เด็กเกิดประมาณปีละห้าร้อยคน เด็กที่เกิดมาเนี่ยประมาณปีละห้าร้อยคนพวกนี้ต้องเรียนหนังสือต้องเข้าโรงเรียน
ครับ
ครับก็มีโรงเรียนในตำบลลาดสวายมีอยู่สองโรงเรียนสามโรงเรียน โรงเรียนวัดกลางคลองสี่โรงเรียนวัดคลองชันโรงเรียนวัดปัญจตายิกาวาส สามโรงเรียนเนี่ยมีมหนึ่งถึงมสามอยู่สองโรงเรียน แล้วโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งมีแค่ปหก ครับ นี่เราก็อยากจะทำโรงเรียนมัธยม เพื่อที่ผู้ปกครอง ไม่ต้องไปส่งลูกหลานไกล
ครับ
เพราะรถมันติดน้ำมันก็แพง
อืม
นะครับก็ พอดีมีคนในทีมงานเราเนี่ยเป็นสทอยู่
ครับ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเราอยู่เนี่ย เขารู้จักกับเจ้าของโรงเรียนบดินทร์เดชา
โอ้
ครับก็ลองลองให้เขาไปประสานดู
อืม
ก็สรุปที่ว่าโอเคตกลงเขาให้ใช้ชื่อ โรงเรียน
อืม
เขาให้ใช้ชื่อโรงเรียนบดินทร์เดชา แล้วก็ เงื่อนไขคือเรายกที่ให้เขา จริงๆแล้วเขา ต้องใช้ที่ถึงยี่สิบห้าไร่
ที่หลวงเหรอครับ
ที่ของเราเนี่ยโอนให้เขาไปเลย
ไม่ไม่ที่เราจะโอนให้เขาเป็นที่หลวงหรือที่
ที่ที่ของเทศบาล
โอ้
เทศบาลเรามีที่อยู่สี่สิบกว่าไร่
โอ้
แบ่งให้เขาไปคือตกลงว่าเอาไปสักยี่สิบไร่ได้ไหมก็โอเค
ครับ
ครับยกให้เขายี่สิบไร่แล้วเขาก็ ตั้งงบประมาณของ จากกระทรวงศึกษานะ เอามาก่อสร้าง ครับ
ก็สรุปว่าสิ่งที่เรา ดูแลอย่างรัดกุมแล้วก็เร่งรัดก็คือเรื่องของสุขภาพ
ครับ
กับการศึกษา
การศึกษา
เนาะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้ว
ช่วย
ครับ
เนาะแล้วก็
ก็ คำนวณไว้คร่าวๆว่า จะรับ นักเรียนเข้ามาเรียนได้เนี่ย ประมาณน่าจะ อย่างเร็วคือปีเจ็ดหนึ่ง ครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยนะเห็นรูปเห็นร่างแล้ว เริ่มรับนักเรียนเข้ามาเรียนได้แล้ว ครับ
แล้วสุดท้ายนายกมีอะไรจะฝากกับพี่น้องในเขตปกครองท่านอีกฮะ
สิ่งที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็คือผู้สูงอายุทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วนะพยายามช่วยเหลือเขาอย่างดีที่สุดแล้วคือมีผู้สูงอายุที่ติดเตียงเนี่ย
อ่า
จำนวนพอสมควรเหมือนกันนะก็อยากจะทำให้เขามีความสุขก่อนที่เขาจะจากเราไปเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อายุ เกินแปดสิบเนี่ยนะแล้วติดเตียงอยู่เนี่ยเกินเกินแปดสิบเนี่ยเขาก็ได้เบี้ยยังชีพแค่เดือนละแปดร้อย มันคงไม่พอหรอก ผมก็เลยทำให้เขาได้เบี้ยยังชีพผู้พิการไปด้วยอีกแปดร้อย
โอ้ ในหน้าที่
ครับ
สตังค์เรามี
ครับ
ก็เลย
เราทำได้
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไป
ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย ก็ให้มีเบี้ยยังชีพผู้พิการด้วยก็เดินไม่ได้อะ
อ่า
ก็พิการ
เพิ่มไปอีก
ทำได้ ก็เพิ่มไปอีกแปดร้อยได้เป็นเดือนละพันหก ก็น่าจะ ดีขึ้น คุณภาพชีวิตน่าจะดีขึ้น
อ่าครับ
ครับ เนี่ยอันนี้เราเราเรากำลังทำอยู่
ครับ
แล้วก็ทำไปหลายคนแล้ว
อ่า
ครับ
ครับก็ในฐานะผมที่ผมเองก็อยู่ใน พื้นที่การปกครองของท่านนายก เทศบาลเมือง ลาดสวายนะครับก็ยินดีด้วยกับพี่น้องประชาชน ที่ได้ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มีสายตากว้างไกลความคิดอ่านที่ดี ในการทำให้พี่น้องประชาชนแสนกว่าคนในพื้นที่นี้นะฮะ มีอยู่มีกินมีสุขภาพที่ แข็งแรงนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยครับ
ครับ
เราคนบ้านเดียวกันจับมือกันหน่อยท่านฮะ
ครับผมครับ
<laughs> มาเมืองปทุมชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเรา อยู่ชิดเมืองหลวงไม่ห่วงที่จะสู้เขาปทุมธานีของเราถึงจะแก่เก่าแต่แกร่งเกินการอุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเชิดชันจิตใจคนนั้นก็แสนดี ไม่อยากไปไกลอยากอยู่ไหนอยากอยู่ที่นี่อยากอยู่ปทุมธานีไปอีกร้อยปีให้สบายใจ <laughs> ขอให้ปทุมธานีจงเจริญศูนย์การแพทย์เทศบาลเมืองลาดสวายจง สุขภาพอนามัยของพี่น้องที่นี่แข็งแรง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง